สวัสดีค่ะ วันนี้ Japlesaiha ก็พามาดูน้องออมทรัพย์ออมสินออมเงินออมทองทั้งสี่ออมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง Japlesaiha ด้วยค่ะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะสำหรับน้องออมทั้งสี่ มาดูวันนี้ก็การพัฒนานะคะ กินผักบุ้งค่ะ <laughs> นะผักบุ้งนะก็ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนนะคะจากแก้วมังกรมาเป็นผักบุ้งนะกินเก่งมากนะ เอามาเป็นหอบเนี่ยโอ้โหกินกุ๊บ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 นะคะ ไอ้อ้วนนะคะไอ้อ้วน กินน้ำไอ้อ้วนกินน้ำ กินน้ำไอ้อ้วนกินน้ำ มาเล่นโทรศัพท์แล้ว บ่ย้านคนเด้อพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะมากัดโทรศัพท์เซ้ย บักอ้วน ว่ามันงูเหลือมงูหลามพี่น้องมื้อนี้พุ่นน่ะ สิหิวข้าว ห่อเอาข้าวเร็วกับปิ้งปลานั่น เอาถุงหิ้วอยู่พุ้น เดี๋ยวจะพากันไปใส่ เอาปุ๋ยขี้งัวไปใส่หญ้าอยู่นาพี่น้อง โอ้ย เบิ่งขาพุ้นน่ะ เอาไป ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะคะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปใส่ปุ๋ยหญ้าก่อนพี่น้อง เอาปุ๋ยหญ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ นี่แหละคือลูกหมูนะคะ ที่เราเลี้ยงมาแม่ไม่มีน้ำนมให้นะคะ นี่แหละ นี่แหละนะ นี่ โอ้ กินผักบุ้งเก่งนะพี่น้อง กัด โอ้ย เอามาเท่าใดก็บ่ยังพี่น้อง กินผักบุ้งเก่งคัก ตอนนี้เลิกกินนมแล้วนะคะ นมไม่กินแล้วค่ะ โตแล้ว ตอนนี้กินผักบุ้งนะ กินพวกเศษผัก พวกผักบุ้งนะคะ แล้วก็แก้วมังกรถ้ามีนะ เป็นพวกเศษแก้วมังกรอะไรเงี้ย ชอบมากเลย แต่ตอนนี้เขาติดใจผักบุ้งนะคะ
เก็บไข่ออกมา